เราจะเห็นว่ารถพยาบาลทุกคันนะ เวลาเข้าเขต เข้าเขตโรงพยาบาลแล้วนะ จะปิดสัญญาณนะ แต่ก็ติดรถที่ติดไฟแดงอยู่นะฮะ ความรีบเร่งยังเหมือนเดิมนะ แต่พอเข้าเขตโรงพยาบาลปิดสัญญาณไฟ รถที่จอดอยู่ก็นึกว่า ไม่เป็นไร คงไม่ฉุกเฉินอะไรแล้วนะ ซึ่งเสียดายโอกาสตรงนี้ไปนะ นิดหนึ่ง ถ้าช่วยๆกันได้นะ เห็นรถพยาบาลหลบก่อนเลยครับ อย่าถือว่าเป็นหน้าโรงพยาบาลเขาปิดไฟแล้วคงไม่มีอะไรนะ ผมอยู่ตรงนี้มาหลายวันนะ เขาเข้าเขตโรงพยาบาลเขาก็ดับสัญญาณเสียงทั้งหมดเลยเพื่อไม่ให้เป็นการรบกวนผู้อื่นนะ ถ้าเราเข้าใจว่าเขาดับทำไมไม่ใช่เรื่องของว่าไม่มีอะไรนะ แต่เป็นการเคารพเขตห้ามใช้เสียงในเขตโรงพยาบาลครับ คุณอยู่กับหนุ่มครับ ผมก็จะเล่าให้ฟังครับ